ตัวนี้จะทำหน้าที่เป็นอุ่น มันจะมาอุ่นให้ตัวนี้ทำไม่ให้ตัวนี้ทำงาน นี่มันจะอุ่น ถ้าแบบสองขามันจะมีเพียงตัวนี้เพียงเท่านั้น ถ้าแบบสามขาที่จะมีตัวเล็กนี่ ตัวเล็กนี่ทำหน้าที่อุ่น อุ่นตัวนี้ ไม่ให้ทำงานผิดพลาดไป ดูสิ อุปกรณ์ภายใน ข้างในก็เป็นแบบนี้ มันเป็นอะไรที่เป็นตะเงิดมาก ตัวนี้จะมีค่าความต้านทานประจำตัวสัก สิบแปด โอห์ม บางรุ่นก็ สิบเก้า สิบ สิบ สิบห้า นะ สิบห้า ก็มีนะ จริงๆต้องการเพียงเท่านี้ก็พอ แต่ว่าตัวนี้แบบสามขาเนี่ยมันจะเป็นเหนือชั้นขึ้นมา ตัวนี้จะเป็นอุ่นให้ตัวนี้ ไม่ให้มันทำงานในกรณีที่ไม่ทำงานพร่ำเพรื่อ แต่ถ้าเกิดว่าตัวนี้ อุณหภูมิเย็นลง ถ้ามีเพียงตัวเดียวเนาะแบบสองขา มันก็จะทำงานอีกครั้ง แต่ว่าถ้าเป็นแบบนี้ มันจะอุ่นตัวนี้ไว้นะครับ ฉะนั้นแล้วเรารู้เหตุการณ์แบบนี้แล้วเนี่ย เราจะใช้แบบสามขาหรือแบบสองขามาแทนกันเป็นไปได้หมดนะครับ ก็เมื่อของของเดิมเขาเป็นแบบนี้ เราก็เอาแบบเดิมเขาเนาะ อ่ะนะครับ ตัวนี้ก็เสื่อมแล้วนะครับ เดี๋ยวผมใส่ตัวใหม่เข้าไป แล้วก็จะทำการเอาหลอดไฟใส่เช่นเดิมนะครับ ตัวนี้เสียหายแล้วนะครับเพื่อนๆ
ดีครับสามสองหนึ่งไป
ใส่ใหม่แล้วนะนะครับ ทีนี้นะครับก็เอาสายไฟมามัดไว้แบบนี้อ่าระมัดระวังนะ อย่าให้หลุดนะครับ ถ้าสายไฟหลุดแล้วมันดีดปุ๊บมาตรงนี้ก็พังได้นะครับ เกิดการลัดวงจรตกไปใส่ อา อะไรพวกนี้ก็พังได้หมดนั่นแหละนะครับ ทีนี้ก็ลองนะครับว่าตัวนี้มันจะเป็นยังไงนะปึ๊บ เปิดเครื่องนะครับ ถ้าใช้งานได้ไฟจะสว่างขึ้นแล้วค่อยหรี่ลงนะ แล้วก็จะได้ครั้งเดียวนั่นแหละ พอต่อมาก็จะทำให้นี่ร้อนขึ้นนะ แล้วก็จะลองอีกครั้งไม่ได้นะครับ ได้ครั้งเดียวนะครับ เปิดเครื่องครับ สว่าง ค่อยหรี่ลง พร้อมกันนั้นไฟ แอล อี ดี ตัวนี้ก็ติดอยู่นะครับ แล้วก็เครื่องก็จะติดออกมาเป็นตัวอักษรนะครับเพื่อนๆได้ครั้งเดียวนะครับ จนกว่าตัวนี้จะเย็นลงนะครับ คือเปิดอีกไม่เป็นอีกแล้วนะ ก็ได้ครั้งเดียวนั่นแหละนะครับ ก็เป็นแบบนี้นะครับ ทีนี้ก็ต้องปล่อยให้เย็นลงอ่ะนะ วงจรดีเก้าซิงเขาถึงจะทำงานนะครับนะ ดีเก้าซิง ซิงคือซิงรถบ่อ้าย น่าจะเหมือนนะ เพราะมันทำงานได้รวดเร็วมาก อันใดที่มันซิงซิงนี่ได้การรถ หมอลำซิ่งก็ได้การ เปิดปุ๊บกระแสไฟผ่านขดลวดคอยดีเก้าซิงเนี่ยเกิดการล้างแม่เหล็ก เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเพียงเสี้ยววินาทีเพียงเท่านั้นนะครับ ซึ่งตัวเดิมก็เสียหายนะ พังเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็เปลี่ยนใหม่นะครับ ที่เห็นถอดสายอยู่ ก็น่าจะเป็นที่ตัวนี้นะครับ ผมที่แรกนึกว่าเป็นการถอดสายแล้วลืมเสียบเข้าไปนะครับ ที่จริงแล้วก็ไม่น่าจะเป็นแบบนั้น น่าจะเป็นที่ว่าอาจจะหาตัวนี้ไม่ได้นะครับ การหาอะไรไม่ได้มันมีหลายปัจจัยนะ ร้านอะไรอยู่ไกลนะครับ พออยู่ไกลแล้วมันไม่สะดวกทำนะ มันก็มีเหมือนกันนะครับ ก็ทำแล้วก็ลุบอ่างหมางว่าไง ขาดทุนยับเยิน กว่าจะวิ่งมาซื้ออะไร กว่าจะกลับเอาไปใส่ พอใส่แล้วเนี่ยแทบขาดใจ เส้นไว้ก่อนเด้อ จังสิมาใจ บ่มีเงินได้ยันนี่ ย้อนว่าอยากเบิ่งนี่ล่ะ หลานมันอยากเบิ่งนี่ล่ะ ก็เลยเดี๋ยวเอามาสอบ ยากแต่กับหลานจมแล้ว ที่ไหนได้ก็ไม่มีตังค์จริงๆ แต่อยากดู ก็เจอขี้ถี่มักมวนลักษณะแบบนี้ มันไม่ใช่ว่าติดค้างเพียงติดค้างค่าซ่อมนะ เหมือนกับการมายืมเงินทางอ้อมเลยนะ ใช้ทั้งแรงงานซ่อมให้ก็มีนะครับเพื่อนๆ มันเป็นแบบนั้นนะ ลงทุนเยอะนะ พูดถึงอะไรตรงนี้ไม่ได้อยู่ในมือนี่ต้องขี่รถไปซื้อนะ เสียเวลาขี่รถไปขี่รถกลับ แต่ยิ่งห่างไกลยิ่ง โอ้โห นะ มีเหมือนกันนะครับ ทีนี้ก็ในส่วนนี้นะครับก็เสร็จแล้ว ในส่วนของไอ้ที่กดมันแตกไปอันนึง อันนึงหายไปเลยนะตอนนั้นก็ติดกาวก็น่าจะจบแล้ว ทีนี้ด้านล่างวงจรก็นะครับ ก็จะดำเนินการในส่วนนี้นะครับ บัดกรี เอ ซี หน่อย ล้างทำความสะอาดนะเล็กน้อยนะครับ ว่าจุดบัดกรีอะไรต่างๆสมบูรณ์อยู่นะครับ เพียงเล็กน้อยเพียงเท่านั้นนะครับเพื่อน ก็น่าจะปิดงานได้เลย มาเบิ่งบาดนี่มันสิเป็นจังไดพี่น้องเอ้ย ฮ้อนแห้งมื้อนี่เอาไร ฝนก็ทำท่าสิตกจะมันเอาแห้งมาดู เปิดสวิตช์ จะเป็นยังไง เขาคือเห็นพุ่งข่อยนะ แค่เสียสอมพร้อมพี่น้องฮ้อนหลาย เอาเนาะเองเด้อ่ามาดูเนี่ยเห็นไหมเนี่ยวิดีโอหนึ่งเห็นไหมเนี่ยขึ้นมาแล้วเนี่ย สีก็ไม่ค้างตามขอบจอแล้วนะ เห็นไหม แล้วเมื่อไหร่มันจะตัดไปเป็นสีฟ้าล่ะเนี่ย กระตุ้นให้มันเป็นสีฟ้าหน่อยก็ย้ายย้ายอันนี้หน่อยนึง ก็ย้ายไปแล้วเนี่ย เห็นไหมสีฟ้าสวยงามเลย เห็นไหมครับระบบล้างแม่เหล็กเนี่ย เขาทำงานได้แล้วเนี่ย มันก็ ไม่มีสีอื่นมารบกวนแล้วนะครับนะก็เป็นแบบนั้นเดี๋ยวเอาสัญญาณภาพเข้ามาครับ เฮ้ยใส่ละหูกระได เออถือหูแล้วโอ้ ว่ามันสิพิษหูเว้ย กันสิเขาหูนาหรือเขาหูดากก็ได้คือกันแหละพี่น้องเอ้ย ว่าเตะกล้วยตุ่มๆ สวยงามนะเสียงเสียง เม็ดจีรี ฮะใช้งานได้นะครับ กรณีสีค้างที่ขอบจอหรือเต็มจอเต็มไปหมดเลยก็นี่เลยนะครับ ตัวล้างแม่เหล็กนะ <laughs> แล้วแล้ววะนี่ว้ายแล้วเด้บัดกี้ก็แล้วว่าแล้วก็ปิดฝาซั่นตัวบัด โอ้ยคักไหลพี่น้องเอ้ย อ่ะลองดู นะครับเพื่อนๆลองทำดูนะ ช่างวิทย์ทาก็คงต้องจากไปแล้วก็พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะสำหรับคลิปนี้ลาจากไป สวัสดีครับ ไปแล้วบ่นี่ไปแล้วครับ ไปใส่ไปอาบน้ำแล้วฮ้อนเอาปานนี้สวัสดีครับ